แนท มาริยา แนทน้ำตาลมาริยา เนี่ย โอเล่อย่ามากัดฉันวีนาเท่านั้นวีนามหา universe จริงๆเนี่ยเธอดูนี่เธอจำได้ป่ะวีเนี่ยเวทีบ้งเวทีพังอ่ะมาริยามาริยาเดินนี่รอบ prelim นะ เดี๋ยวก่อนนะ กูไปดูนางงามมาสี่ห้าปีนะกูก็ไม่เคยได้ลุงคนนี้เลยอ่ะจริงๆนะ message ก็แล้วมองตาก็แล้ว มองแบบมองแบบยั่วก็แล้วนะอ่อยก็แล้วจริงๆอีตาล็อบเนี่ย stage manager เนี่ยฉันไม่เคยได้มันเลยสี่ห้าปีเนี่ย เธอจำได้ปะตาล็อบคนดำเนี่ยคนดำที่เป็น stage manager ที่เขาคอย blocking นางงามอ่ะ ไม่เคยได้เลย ถามว่าต้องการอะไรอ่ะแบบจะเอาเท่าไหร่พูดจะให้ทำอะไรบอกมาขอเนี่ยไปดูนางงามนะขนาดอยู่โรงแรมเดียวกับนางงามก็ไม่เคยได้มันจริงๆโอ้โหเธอมันแซ่บเวอร์ไปไปเจอฉันถ่ายถ่ายรูปคู่กับมันนะฉันไปเจอมาที่สตาร์บัคนะฉันมองแบบแบบอย่างเงี้ยมองมองหวานส่งให้นางกินกาแฟบอกว่าโอ้สตาร์บัคแก้วละห้าบาทกูซื้อให้ก็ได้ไม่ต้องรอไปนั่งเฉยๆเดี๋ยวซื้อให้ก็ไม่เอาทักทายเอ้ย man what's up man เนี่ยจริงๆจริงๆนี่พูดขอคั่นเวลาก่อนนะขอระบายความในใจนิดหนึ่งนะเนี่ยไปดูนางงามจักรวาลมานะสี่ห้าปีไม่เคยได้ลุงคนนี้เลยจริงๆลุงล็อบอะโอ้กูชอบมากชอบจริงๆเธอดูสิเนี่ยคนเนี้ยเนี่ย แล้วฉันไปดูหลังเวทีนะอันนี้อันนี้ฉันแอบถ่ายนางเองเพราะว่าก่อนก่อนเปิดโชว์นะก่อนเปิดโชว์เนี่ยที่แอลลี่บุ๊กมาร้องเพลงอ่ะนางนางมาบอกนางมาบอกพวกกองเชียร์ว่าหยุดห้ามถ่ายรูปห้ามชูป้ายไฟ you cannot do it ทำอย่างเงี้ยโอ้ยฉันมองมือมันนะฉันนึกถึงว่ามันกดหัวฉันอย่างเงี้ยนึกออกปะมันกดหัวฉันลงต่ำอ่ะฉันฟินมากเลยฉันไม่ได้ฉันไม่สนใจมันจะพูดอะไรมันจะดุใครฉันไม่สนเลยแต่ฉันมองฉันมองมือฉันแบบเงี้ยแล้วหล่อนหยุดห้ามชูป้ายไฟห้ามถ่ายกล้องห้ามโทรศัพท์เฉพาะ opening เท่านั้น หัวฉันเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยตามมือนางเลยอ่ะอย่างไงอย่างนั้นเลยโอ้โหฉันฟินมากฉันเจอมาตั้งแต่ปี ปีปุ๊กลุกปีลิด้าโจแล้วนางนางผูกติดกับการประกวดมิสทุกคนนะโอ้โหแบบฟินอ่ะคนนี้ฉันฟินฟินมากเลย ฉันโดนจิตโดนใจภาวนาให้เจ้าที่เจ้าทางนะโดนจิตโดนใจให้เข้ามาหาเราจริงๆไม่ไหวแล้วเธอ ทุกปีเลย อ่ะต่อพูดถึงไหนแล้วเนี่ยฉันระบายพอแล้วฉันอึดอั้นมากฉันเห็นรูปเนี่ยเห็นไหมดูสิลุงล็อบอะ จริงๆนางเป็น stage manager นางนางอยู่รายการ Dancing with the Star นางคุมชากิล่าเห็นปะนางนางคอยแบบทำอย่างเงี้ยหยุดหยุดหยุดทุกปีเลยเธอทุกปีเลยเดี๋ยวฉันจะหากระทู้กระทู้หนึ่งที่แบบอวยนางอย่างเดียวเลย แล้วฉันไปส่งฉันไปส่งเฟซนางนะ Rob จูเนียร์โรเบิร์ตชื่อจริงนามสกุลจริงนางเนี่ยเฟซนางฉันไปส่งหมดแล้ว Rob จูเนียร์โรเบิร์ตนางอยู่ลาสเวกัส อุ้ยอพาร์ตเมนต์นางหรูมากโธนางนั่งในนางนั่งในจากนางนั่งในอ่างจากุซี่นะนางก็ถ่ายฉันว่าฉันว่ามันมี potential มีความเป็นไปได้สูง ผู้ชายที่ที่ถ่ายรูปอยู่ในจากุซี่แล้วแต่ถอดเสื้อโชว์กล้ามอย่างเงี้ยแล้วถ่ายอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ชายแท้หรอกมันจะมีนิดนิดอะแล้วคนดำนะอุ้ยจากประสบการณ์ที่ฉันมีมานะโถ my god คนดำนะมันเขาเรียกอะไรอะ มันเป็น มันได้หมดอะมันเป็นไบเซ็กชวลคือแบบมันคืออยู่จิมก็เป็นผู้ชายแท้แต่ว่าเรื่องอะไรอย่างนั้นนี่นะมันก็ได้หมดจริงๆจริงๆฉันมองปั๊บเดี๋ยวฉันรู้เลยฉันมีเรดาร์ดังตุ๊ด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 หมายถึงเรดาร์พุ่งมาหากูเนี่ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเนี่ยมันชี้มาที่กูดังตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอย่างนี้นึกออกปะ อย่างนั้นอย่างนั้นเลยมันทำได้เธอแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเขาจะเอาเราไม่เอาเราแค่นั้นเอง อันนี้มันน่าคิด อีเป็นมันได้หมดแหละ เราเข้าปากมันนะเป็นหมดแต่มันอยู่ที่เขาจะเอาเราไม่เอาเราแค่นั้นเอง เนี่ย เราต้องมาคอยลูบหัวตัวเองนะโอ้ยุบหนอพองหนอกำหนอเข้าใจปะ เราต้องยอมเพราะเราเป็นเอเชียนะนึกออกปะ ถ้าฉันสวยมันบิยอนเซ่อะไรนะว่าไปอย่างถ้าฉันแต่ฉันสวยมันตุนสีเขาไม่เอานะจริงๆจริงๆฉันเชื่อว่านางมี potential นะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวปีหน้านะถ้าไปเซาแอฟนะอีกนิดหนึ่งเธอคอยดูฉันละกันแต่ถ้าฉันไม่ได้นางนะฉันก็ไปเอาแถวชนไปเอาแถวแบบพวกชาวเผ่าเท่านั้นแหละอะไรก็เอาไปก่อน